สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะพูดถึงคอนเซปต์ก่อนนะคะ ส่วนเรื่อง detail การทำเนี่ยสามารถจะค้นหาได้จากคลิปอื่นนะคะ ที่ต้องการทำตรงนี้ขึ้นมาเพื่อให้เราเห็นภาพรวมก่อนนะคะ คอนเซปต์ทั้งหมดนะคะ เราจะได้คิดวิเคราะห์เป็นนะคะ แล้วก็ มีความรู้ในการเลือกในการ คิดงานนะคะ ระบบกล้องวงจรปิดนะคะ ประกอบด้วย 3 ส่วนนะคะ 1. เครื่องบันทึก 2. สายสัญญาณ 3. กล้องนะคะ อันนี้จะพูดถึง ทั้งกล้อง IP และกล้องอนาล็อกนะคะ เพราะมันมีแค่ 3 ส่วนนี้นะคะ ถ้าเราทำให้ 3 ส่วนนี้ work ทั้งหมดก็จะ work นะคะ เวลาเราเจอปัญหาเราก็ ทำทีละขั้นตอนทีละ part นะคะ ในฐานะที่เราเป็นช่างเนี่ย สิ่งสำคัญนะคะ เราต้อง ทำสายสัญญาณนะคะ เพราะสายสัญญาณ ใช้เชื่อมต่อระหว่างกล้อง และเครื่องบันทึกนะคะ เครื่องบันทึกเหมือนกับเป็น จุดศูนย์รวมของระบบกล้องวงจรปิดนะคะ สายสัญญาณนะคะ สายสัญญาณ ถ้าในระบบกล้อง IP นะคะ เราจะใช้ สายแลนนะคะ และในระบบ กล้องอนาล็อกนะคะ เราจะใช้สาย coaxial นะคะ ซึ่งทั้งสองประเภทเนี่ย มันก็จะมีหลายประเภทหลายๆแบบนะคะ เราต้องเลือกใช้ให้เป็นนะคะ นะ สายดีๆดูอย่างไรนะคะ ทำไมต้องใส่ท่อ connector คืออะไร นะ connector การเข้าหัว connector ต้องทำอย่างไรถึงจะใช้งานได้ดีนะคะ ข้อควรระวังของสายสัญญาณนะคะ มาพูดถึงกล้อง IP ก่อนนะคะ กล้อง IP ก็คือใช้สาย LAN นะคะ LAN กล้อง IP หรือกล้องเครือข่ายนะคะ สาย LAN เนี่ย ก็มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะ เมื่อก่อนก็จะเป็นแค่ 2 เส้น 4 เส้น เดี๋ยวนี้มี 8 เส้นนะคะ 8 เส้น แล้วก็ มีสี แล้ว 8 เส้นก็เป็นคู่นะคะ 4 เส้นเป็นสีคู่ คู่ละ 2 เส้นนะคะ แล้วก็มีการตีเกลียว เพื่อที่จะ ลดสัญญาณรบกวนนะคะ เวลาที่สัญญาณเดินทางในสายเนี่ย เขาจะมาเป็นคลื่นนะคะ มันจะหมุนเป็นคลื่น นะ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ สายแลนเนี่ย มันก็มีการพัฒนา ไปขึ้นเรื่อยๆนะคะ เหมือน เทคโนโลยีต่างๆที่ ใช้งานได้มากขึ้นนะคะเร็วขึ้นอย่างนี้เรามี iPhone 5 6 7 8 ใช่ไหมแล้วมี Samsung เหมือนกันนะคะแล้วมีCPU Intel 486 586 จนถึงอะไรก็ไม่รู้แล้วตอนนี้ <laughs> นี่คือการพัฒนาของอุปกรณ์ เทคโนโลยีไฮเทคต่างๆนะคะที่จะใช้งานได้ดียิ่งขึ้นและมีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ อุปกรณ์เครือข่าย นะที่อยู่ในแวดล้อมของ ระบบกล้อง IP เนี่ยคือพวกเราเตอร์ สวิตช์ hub นะแล้วก็มีความเร็วของแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตนะก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ก็เราใช้ กัน ปัจจุบันใช้สาย Cat 5e หรือ Cat 6 นะคะ แล้วก็กล้อง IP นะคะ ภาพและเสียงที่กล้องเห็นและได้ยิน ก็คือข้อมูลที่เราต้องการส่ง ไปเก็บบันทึกที่ NVR นะคะ ยิ่งกล้องมีความละเอียดสูง หรือภาพที่มีการเคลื่อนไหวมากๆเนี่ยก็จะมีขนาดข้อมูลที่มากขึ้นนะคะ สายแลนทำยังไง สายแลน สายแลน สายแลนก็มี หลายประเภทนะคะ เมื่อกี้เราดูกันไปแล้ว แล้วก็ หัวมันเนี่ยเราเรียกว่า connector นะคะ connector เป็นภาษาอังกฤษแปลว่าหัวแลนเขาเรียกว่าหัว RJ45 นะคะ ก็ ในปัจจุบันที่เราใช้อยู่ก็คือ Cat 5 Cat 5e Cat 6 อย่างเงี้ยค่ะ หัวแลนก็จะมีหัวแลนตัวผู้ ตัวผู้นะคะ แล้วก็หัวแลนตัวเมีย ตัวเมียก็คือ ตัวผู้ก็คือไปเสียบที่ตัวเมียนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าได้ทั้งคู่นะคะ ใช้อุปกรณ์ คีมบีบนะคะ crimp tool นะคะ มันจะต้องเป็นคีมบีบเฉพาะของมันนะ ถึงจะ บีบให้มันแน่นได้ ข้อควรระวังบางทีเนี่ย เราเดินดันสายไม่สุด หรือคีมหลวมนะ ก็จะทำให้ เข้าสายไม่ได้นะคะ แล้วก็ เราอาจจะใส่บูทที่เป็นสีๆนะ เพื่อความทนทานมากขึ้นนะคะ ช่วยป้องกันให้ไอ้ตัวล็อกของมันเนี่ย อยู่กับเราช่วยป้องกันไม่ให้ น้ำอะไรโดน ก็ทำให้ใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เครื่องวัดสายแลนอย่างง่ายนะคะ คือจะเป็นเครื่องตัวนี้นะคะ ที่จะเป็นแยกกันได้นะ จะมี ตัวเครื่องจะแยกกันได้ จะ เอาไว้เสียบทั้งสองทางว่า ใช้งานได้ไหมนะคะ วิธีการวัดสายแลน เนี่ยค่ะเราก็ดูว่าไฟเนี่ยขึ้นทั้ง8ดวงไหมนะคะเพราะมันมี8เส้นนะคะ ก็คือเขาจะเช็คไปตาม ลำดับว่าแต่ละเส้นแต่ละเส้นถึงกันหรือเปล่านะคะ อันนี้วัดแค่ถึงกันนะ ยังไม่ได้วัดคุณภาพนะคะ ถ้าเกิดเรานะคะเกิดไปหยิบ สายแลนที่เขามีอยู่แล้วมาใช้งานเขาทำไว้แล้วหรือเป็นสายแลนสำเร็จสาย patch cord เราก็ต้องดูว่ามันเป็นสายแบบไหนนะถึงจะใช้งานได้ ในการใช้งานกล้อง กับระบบกล้อง CCTV เนี่ย เราต้องใช้สายแบบตรงนะคะซึ่ง เป็น T การเข้าหัว T568B ทั้งสองฝั่งนะคะ เนาะ ส่วนอีกแบบหนึ่งนะคะแบบ cross เนี่ย จะใช้ไม่ได้สำหรับกล้องนะคะ ไอ้ตัวเนี้ยเป็นแบบ cross แบบ ตามรูปเลยนะคะก็คือมันจะใช้สำหรับเซิร์ฟเวอร์หรือคอมพิวเตอร์นะคะ อันนี้ถ้าเราเกิดหยิบขึ้นมาแล้ว ดูเป็นสายที่เขาทำมาจากโรงงานแต่ทำไมไม่ work ก็ให้ดูว่าเป็นสายตรงหรือสาย cross นะ เราใช้แบบสายตรงนะคะ โอเค แล้วหยิบตัวกล้องสำหรับกล้อง IP นะคะ กล้อง IP สามารถที่จะใช้ Wi-Fi แทนสายแลนได้นะกล้อง IP เนี่ย กล้อง IP แบบ Wi-Fi เนี่ย ตัว Wi-Fi เนี่ยเราก็จะคุ้นๆเนาะที่ทุกบ้านก็ต้องมีตัวเราเตอร์เนี่ยมีเสา แล้วก็ตัวกล้อง Wi-Fi เนี่ย ก็เป็นแบบ บางรุ่นก็จะมีเสาบางรุ่นก็ไม่มีเสานะคะ แล้วแต่นะสำหรับ Wi-Fi เนี่ยก็มีมาตรฐานเหมือนกัน มีการพัฒนาเหมือนกันนะเริ่มจาก Wi-Fi 4 5 6ตอนนี้ก็จะมาอยู่ที่ 5 6 แล้วก็ 6G นะคะ ทั่วๆไป standard ทั่วๆไปก็เป็น Wi-Fi 5 นะคะ แล้วก็เน็ตใน อินเทอร์เน็ตในบ้านเราส่วนใหญ่ ผู้ให้บริการก็จะแถมเราเตอร์มาใช่ไหม ก็จะเป็นเราเตอร์ 6 แล้ว Wi-Fi 6 แล้วแต่ส่วนอุปกรณ์ที่เดินๆอุปกรณ์ที่ทันสมัยที่ราคาสูงก็จะใช้ 6E นะคะ ส่วนกล้องเราก็จะใช้อยู่ที่ 4 Wi-Fi 4 กับ Wi-Fi 5 นะคะยังไม่ได้ทันสมัยเท่าไหร่นะคะ ก็ กล้อง จะรับ 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะคะ สำหรับสายสัญญาณของอนาล็อก ใช้สาย coaxial นะคะ ซึ่ง มีหลายประเภทนะคะ ก็ ดูด้วยตาเรานี่แหละว่ามันถ้ามันดูดี ฉนวนหนา ทองแดงดูแบบ ไม่ใช่เป็นแกนมีเนียมแล้วเคลือบเนี่ย มันก็จะใช้งานได้ดีนะคะ บางสายบางประเภทที่ราคาถูกมากๆเนี่ยก็คือ ชิวน้อย ทองแดง แกนทองแดงเนี่ย เป็นอลูมิเนียมแล้วก็เคลือบด้วยทองแดงนะคะ แล้วก็พลาสติกก็จะดูกรอบแตกได้ง่ายนะ อันนี้ก็คือ เราจะต้องดูตัวนี้มันจะ ถ้ามัน วัสดุดี มีคุณภาพมันก็จะใช้งานได้ยาวนาน แต่ถ้าในทางตรงข้ามกัน ถ้ามันไม่ดี มันถูกเกินไป หรือว่า มันคุณภาพไม่ดี มันก็จะใช้งานได้ ไม่นาน ไม่ยาวนาน ทำให้เราต้องมา service ต้องมาเปลี่ยนอยู่บ่อยๆนะคะ แล้วก็ connector ในระบบ กล้อง Analog HD เนี่ย มีอยู่ 3 แบบนะคะ มี แบบ F type แบบเกลียวนะคะ หมุนเกลียวเอานะ แล้วก็นี่แบบบีบนะ ใช้คีมบีบนะ ต้องใช้คีมเฉพาะของเขานะคะ ก็แบบอัดนะ แบบนี้จะแข็งแรงทนทานที่สุดนะคะ เราต้องใช้เครื่องมือช่วยนะคะ เพราะว่าบางทีที่เราทำงานเนี่ย เราทำสัก 4-5 ตัวก็โอเค แต่ถ้าแบบทำเยอะๆเนี่ย เราก็จะเหนื่อยนะ เพราะงั้นเราต้องใช้คีมปอกสายที่เขา มีมาตรฐานเลยนะ ปอกเท่าๆกันอย่างเงี้ย เราจะได้ประหยัดแรง แล้วก็บีบนะคะ ตัวคีมเนี่ยบางทีมันหลวมได้นะ ก็ลองดูว่า มันเปลี่ยนจากเดิมไหม เราซื้อมาใหม่ๆ มันดีอยู่ใช่ไหม พอเราใช้ไปสักพักมันอาจจะหลวม เราต้องขันนะคะ ขันอุปกรณ์ให้มันแน่นขึ้น หรือว่าบำรุงรักษามัน หรือว่าถ้ามันไม่ได้แล้วก็ต้องซื้อใหม่นะคะ เพราะมันจะบีบ ถ้ามันใช้ไม่ได้ นะ ดูตามรูปเลยนะคะ คีมสีเหลืองเนี่ยเป็นคีมช่วยในการปอกสายนะคะ เขาจะมี ระบุตำแหน่งความยาวมาตรฐานนะคะ ทำให้เรา ใช้งานได้ง่ายนะคะ เราเอาสายของเราไปพาดไว้นะคะ แล้วก็หมุนสัก3รอบนะคะ เสร็จแล้วก็บีบคีมออกมา แล้วก็ใช้คีมจับดึงฉนวน ดึง สิ่งที่เราไม่ต้องการไม่ได้ใช้งานออกไปนะคะ แล้วก็ เราก็จะได้สายที่มีขนาดพอดีเลยนะคะ ทำให้เราทำงานได้รวดเร็ว มากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนอันข้างๆเนี่ยก็จะเป็น ครีมย้ำของตัว หัวแบบอัดนะคะ ซึ่งเป็นหัวที่แข็งแรงทนทานที่สุดนะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อเราทำสายเสร็จแล้วเราก็ต้องมีการวัดนะคะ การทดสอบดูว่าใช้งานได้ไหมนะคะ ก็คือนะคะ เราจะใช้เครื่องมือนะคะ ที่ว่ามัลติมิเตอร์นะคะ มัลติมิเตอร์เนี่ย มัลติแปลว่าหลายๆเนาะ เพราะงั้นเนี่ยเราก็ต้องเลือกฟังก์ชันให้ถูกต้องนะคะ เรา จะหมุนไปที่ฟังก์ชัน เช็คความต้านทานนะ ซึ่ง ในฟังก์ชันเนี่ยเราต้องเลือก หมุนไปที่ตัวนี้ก่อน ความต้านทานตัวนี้นะคะ ที่เป็นรูปเครื่องหมายโอห์มนะ แล้วเราก็เลือกใช้ปุ่มสีเหลืองเลือกนะคะ เลือกไปที่โหมดเช็คช็อตนะคะ <coughs> เราก็ทดสอบว่ามิเตอร์นี้ใช้งานได้ดีไหมโดยการเอา สายแดงสายดำเนี่ย ซึ่งจะมีเหมือนเข็มเนี่ย เข็มที่เป็นโลหะเนี่ย แต่การถ้า มิเตอร์ใช้งานได้ดีเนี่ย ใช้งานได้มีแบตเนี่ย ก็จะมีเสียงร้องปี๊ดนะคะ ปี๊ดปี๊ดขึ้นมาเป็นเสียง buzzer นะคะ ก็เหมือนกันแล้วก็ test สายเราก่อนนะคะ เอา แล้วสาย RG6 เนี่ย ก็จะมี ที่เป็นแกนทองแดงใช่ไหมคะ แล้วก็มีฝอยๆตัวเนี่ย จริงๆแกนทองแดงเนี่ย ก็เหมือนกับขั้วบวก นะคะ ฝอยๆก็เหมือนกับขั้วลบนะคะ ก็ เราลอง หาลวดหาอะไรเล็กๆมาแตะกันดูนะว่า สายเนี่ยมันช็อตกันหรือเปล่านะคะ เพราะว่า <coughs> ระหว่างทองแดงกับชิลเนี่ย กับแกนฝอยเนี่ยมันมี ฉนวนขาวๆนะคะ ซึ่งสายที่ดีสายที่ยังไม่เปื่อยเนี่ย สายที่ไม่ขาดในเนี่ย ก็ควรจะไม่มีเสียงนะคะ ถ้าไม่มีเสียงแสดงว่าสายไม่ถึงกัน นะ เสร็จแล้วเราก็เช็คหัวเรานะคะ เอาหัว BNC มาดูว่า ขั้วบวกกับขั้วลบข้างนอกกับข้างในมันถึงกันหรือเปล่า มันควรจะไม่ถึงกันนะ เพราะมันมีฉนวนกันอยู่นะคะ เมื่อเราเข้าหัวเสร็จแล้วเนาะ เราก็เช็คนะคะว่า จากต้นทางปลายทาง เรา loop test นะคะ loop test ที่หัว เอาลวดอะไรมาเนี่ยมาเกี่ยวกันไว้นะ แล้วก็ไปเช็คดูที่ปลายทางนะคะ ถ้ามีเสียงแสดงว่า สายเนี่ยไปถึง จากต้นทางไปถึงปลายทางแล้วนะคะ ถัดไปนะคะ ในกรณี ปัจจุบันนี้เราจะใช้สายแลน ใช้บาลัน นะคะ เนื่องจากว่า บาลันเนี่ย เป็นตัวแปลงนะคะ ตัวแปลงหัว ตัวแปลงให้เราสามารถส่งสัญญาณ ที่ปกติต้องอยู่ใน coaxial เนี่ย ไปอยู่ในสายแลนได้ นะคะ สายแลน บาลัน เราก็เช็คได้เหมือนกันว่าบาลันใช้งานได้ไหม บาลันช็อตหรือเปล่านะคะ แล้วก็ เข้าหัวนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเข้า สายแลนเนี่ยก็จะไม่ต้อง เข้าหัวอะไร คือเราแค่ปอกนะนิดหน่อย แล้วก็ใส่เข้าไปให้มันตรงกันต้นทางปลายทางนะคะ ขั้วบวกขั้วลบ ขั้วบวก ของบาลันก็คือแกนทองแดงนะคะ ขั้วลบก็คือ ชิลฟอยล์นั่นเองนะคะ สำหรับ สายสัญญาณก็มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยว EP ถัดไปจะเป็นเรื่องของการ เครื่องบันทึกนะคะกับกล้องนะคะ ติดตามอันต่อไปด้วยนะคะ